Alright, so let's get back to the second part of our lessons, okay? And in this part, we are going to practice writing.
So before we start our writing, I want you to read this news report first.
So this is a news report. It is about two girls. Girls raise money for hospital. That's the headline of this news report. Kent schoolgirls Lily and Poppy Brook have collected eighty pounds for their local hospital. Last month, their brother Ollie's life was saved by the hospital's emergency team after he was in a bike accident. The girls decided to say thank you by raising money for new equipment at the hospital. They put on fancy dress costumes to get people's attention and asked them to donate money. They collect eighty pounds in only one hour. Lily and Poppy now want to do more. They plan to have a collection at school next month. We want to make sure the hospital continues to save lives, said Lily. Wow, okay, so Lily and Poppy are so nice. เป็นคนดีแล้วก็น่ารักมาก ๆ เลยเนาะเด็กๆเนาะทีนี้ค่ะสำหรับงานเขียนของเรา เราจะเขียนบทความประมาณนี้แหละ เราจะฝึกการเขียนรายงานกึ่งกึ่งข่าวไม่ถึงขั้นเป็นข่าวขนาดนั้นเนาะอันนั้นจะอาจจะยากไปในเลเวลของเรา แต่ว่าเราจะฝึกเบื้องต้น มีลักษณะงานคล้ายๆกับประมาณนี้ค่ะ ทีนี้เราไปเรียนรู้เคล็ดลับการเขียนกันสักหน่อยดีกว่า So let's learn the writing tips. So the first tip, when you write a news report, write a short headline in the present tense. Don't use the word the or a. For example, girls raise money for hospital. เด็กๆสังเกตไหมคะ เขาตัด the ตัด a ทิ้งไป ตามแบบที่จะเป็นตามหลัก grammar อันนี้เฉพาะในงานเขียน headline หรือเป็นการพาดหัว เพื่อให้มันดูน่าสนใจ ให้ดูกระชับที่สุดแล้วก็สั้นที่สุด แต่ยังคงใจความสำคัญไว้อยู่ อันนี้คือเทคนิคที่ หนึ่ง Next, the second tips. When you describe people, you can put information before their names. For example, Kent schoolgirls Lily and Poppy. เทคนิคนี้น่าสนใจและเป็นประโยชน์มากเลยค่ะ เวลาที่เราจะต้องการอธิบายลักษณะของคน คนหนึ่งนั่นเองจะกล่าวถึงใครสักคนหนึ่งค่ะ เราลองเอา information หรือว่าข้อมูลส่วนอื่นๆของเขาอะมาใส่ไว้ที่ด้านหน้า แล้วค่อยเป็นชื่อของเขา อันนี้ก็จะช่วยทำให้น่าสนใจมากยิ่งขึ้น Use quotes to make the report interesting. For example, we want to make sure the hospital continue to save lives, said Lily. เทคนิคนี้บอกเราว่าตอนช่วงท้ายๆค่ะเราสามารถเพิ่มงานเขียนให้มันแบบจบจับใจ
จบจับใจ
ด้วยการใส่ quotes quotes ก็เหมือนเป็นคำคมหรือว่าเป็นคำที่มีคนเคยกล่าวเอาไว้ เพราะฉะนั้นเคล็ดลับง่ายมากเลยคือต้นตื่นเต้น คือทำช่วงต้นให้ตื่นเต้น เมื่อสักครู่นี้เราเรียนเทคนิคหนึ่งอย่างกันไปนั่นก็คือการใช้ information before the names ก็จะทำให้ดูดูน่าสนใจมากขึ้น ต่อไปกลางกลมกลืนค่ะ งานเขียนที่มีคุณภาพไม่ต้องเยอะค่ะ กระชับ รัดกุม กระทัดรัด และเก็บใจความให้ครบนั่นเอง ส่วนในตอนจบก็จบจับใจ เมื่อสักครู่นี้คุณครูให้เทคนิควิธีการจบด้วยการใส่ quote ทีนี้ก่อนที่เราจะฝึกเขียนงานของเราจริงๆ เราไปฝึกกิจกรรมนี้กันซะหน่อย ในกิจกรรมนี้คุณครูมีประโยคมาให้ค่ะ เราจะช่วยกันเปลี่ยนประโยคเหล่านี้ให้กลายเป็น headline ซึ่งอย่างที่บอกเนาะเทคนิคที่คุณครูเพิ่งสอนไปก็คือ put information before the names ถูกไหมเราจะใส่ข้อมูลก่อนแล้วค่อยตามด้วยชื่อ ทีนี้ไปดูกันค่ะ The sentence is Mary Jones, who is a teenager from London, raised one thousand baht. ทีนี้ค่ะ step ที่หนึ่งเลยก่อนที่เราจะทำได้เด็กๆจะต้องรู้ก่อนว่าอันไหนคือชื่อและอันไหนคือ information ทีนี้จะสังเกตค่ะ name จะอยู่ในส่วนของ Mary Jones อ่ะอันนี้เก็บไว้ก่อนเนาะ ทีนี้ส่วนของข้อมูลคือ a teenager from London นี่เนาะ นี่คือ information ทีเนี้ยเราจะเอาท่อนนี้ค่ะ ไปวะย้ายไปวางข้างหน้าประโยคเลย เราก็จะได้เป็น London teenager แล้วก็ค่อยตามด้วยชื่อ ซึ่งก็คือ Mary Jones raised one thousand baht เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ลูกเด็กๆ พอได้เนาะ เพราะฉะนั้นในข้อที่ สอง สาม แล้วก็ สี่ ให้เด็กๆ ลองฝึกทำด้วยตัวเอง แล้วเดี๋ยวเราไปดูเฉลยกันนะคะว่าผิดถูกยังไง แล้วก็แก้ไขกันไปเนาะ so ทำได้เลยค่ะ เอาละค่ะ ได้เวลาเฉลยกันเรียบร้อยแล้ว ภารกิจนี้อาจจะยากนะคะ แต่ว่าลองดูค่อยๆ ฝึกกันไปเนาะ โจทย์ข้อนี้เรารู้แล้วว่า Paul Turner คือ names ซึ่งเราจะเอาไว้ในส่วนที่ สอง ทีนี้ค่ะ เราจะเอา information มาไว้ข้างหน้าก่อน เราก็จะได้เป็น Manchester Hospital Doctor ถัดนั้นจะเป็น Paul Turner แล้วก็ค่อยเป็น saved her life ถูกต้องหรือเปล่าเอ่ย ในส่วนข้อถัดไปค่ะ เรารู้แล้วใช่ไหมว่า Mary Byrne คือ name โอเค เราวางไว้ก่อน จากนั้นค่ะ เราไปดู information ซึ่ง information ก็คือเป็นคนขับรถโรงพยาบาลนั่นเองจากที่ซิดนีย์ เราก็จะได้เป็น Sydney ambulance driver Mary Byrne was first to arrive เป็นไง ไม่ยากใช่ไหมคะ แต่ว่าจะต้องมีทริคนิดนึง ทีนี้มาดูข้อสุดท้ายกันบ้าง ข้อนี้แอบยากเบาๆ แต่ก็ไม่ยากเกินความสามารถพวกเราค่ะ แน่นอนเรารู้แล้วว่า name ก็คือ Jane กับ Peter เราเอาวางไว้ก่อนเนาะ ทีนี้เอา information แทรกข้างหน้าค่ะ information ก็คือพวกเขาทั้งสองคนเนี่ยเป็น tourist visiting จากแคนาดา ถูกไหมเป็นชาวแคนาดา นั่นเองเป็นนักท่องเที่ยวชาวแคนาดา เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เป็น Canadian tourist Jane and Peter saw the accident เป็นอย่างไรกันบ้าง ถูกต้องหรือเปล่าเอ่ย ส่วนใครที่ผิดพลาด เดี๋ยวฝึกบ่อยๆค่ะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆเข้าใจเอง เพราะว่า part นี้จะค่อนข้างยากเนาะ เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคน ทีนี้เตรียมตัวเข้าสู่งานเขียนของเราค่ะ Okay, so in your writing part, you are going to write a short news report using the information here. ทีนี้เราได้เห็นข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ค่อนข้างจะไม่ยากเท่าไหร่เนาะ Headline ระบุให้เรียบร้อยแล้วก็คือ London Schoolboy sells paintings for flood victims เป็นเด็กผู้ชายชาวอังกฤษเขาขายภาพวาดของเขาค่ะ เพื่อช่วยกับเหตุการณ์น้ำท่วมที่เกิดขึ้นที่ไหนเอ่ย in Thailand โอเค ชื่อของเขาคือ Jack Walters อายุ สิบเอ็ด ปี สิ่งที่เขาขายก็คือ paintings ของเขา แล้วจำนวนเงินที่เขาเรี่ยไรมาได้ หรือว่าช่วยมาทำมาได้เนี่ย อยู่ที่ประมาณ หมื่นหกพัน บาท และเขาก็มี quotes อยู่ข้างล่างด้วย เขาบอกว่า I was going to sell my paintings for forty baht each, but people wanted to pay more. One man paid four thousand baht for a painting. นี่เหมือนเป็นคำคมที่เขาบอกว่าโอเคให้จบแบบนี้ เพราะฉะนั้นเราจะเก็บท่อนนี้เอาไว้เป็นตอนจบเพื่อให้ดูเป็นการจบจับใจเนาะ ทีนี้ค่ะ ในส่วนของ writing ทั้งหลาย เด็กๆสามารถแต่งเติมข้อมูลจินตนาการเพิ่มเข้าไปได้เลย ประเด็นและใจความสำคัญมักจะอยู่ในช่วงประโยค สอง ประโยคแรกหรืออาจจะเป็น สาม ก็ได้ แต่อยู่ในช่วงแรกๆ ที่เหลือจะเป็นในส่วนของข้อมูลที่เราต้องการเพิ่มเติมเข้าไปนะคะ